นี่ พอกันสิ
แม่ มันชอบให้หนูเล่นยามันจับไข่อีกแล้ว
ฝ่ายน้อยก็ห่วงฝ่ายหลวงก็แหงโอ้ยมันจนแสนบัดสี
ทำไม
ตบกันแทบตาย ต่างฝ่ายต่างตี ก็เพราะไอ้นี่แน่นอน
เดี๋ยวไอ้ไหนอะ
อะไร หัวใจ
ตกใจเลย
ผมมองหัวใจเนี่ยพี่มองอะไรอะ
กูก็นึกว่าไอ้นี่สิ
อะไรไอ้นี่อะ
หัวใจไง
เออ ไม่ทะลึ่งไม่ชอบ เดี๋ยวจะตัดทั้งเครือไม่เหลือไว้ขาย แล้วย้อนมันไป ให้เป็ด
ว้ายเดี๋ยว เชฟ ไป
ลุงเป็นไรอ่ะลุง
ลุงพันเหรอ
วันนี้ยังไม่มีใคร
มึงให้เป็ด
เรียกลุงเลย
ไอ้บอส
เขาได้ช่อดอกไม้ด้วยนะวันนี้
ใครก็ทำฝันให้เขาแล้ว
มึงให้เกียรตินี่มึงให้เกียรติช่อดอกไม้กูด้วยนะเรียกกูนะ
ลงละครบอกว่าให้ช่อดอกไม้เดี๋ยวเผื่อพวงหลีดไม่ได้ไปงาน
ว้าย ยังไม่ถึงกำหนด
เขาเป็นลิเกคนเดียวที่ลิเก ที่มาวันนี้ระวังเขามากที่สุด
ทำไมอ่ะ
ไปถึงตรงนั้นก็หยิบเครื่องเพชรคนนี้ทีหยิบหัวมอนหยิบอะไรเขาไปทั่วหมด
ช่วงนี้งานมันน้อย
แกมาตรงที่ข้าแกเอาโบข้าไปอันนึงแล้วนี่ปิ่นของไอ้เบลเลยแกก็ไม่เอาของมันมา
กูลองใส่ก่อน
ถ้าใส่ได้อะ
ใส่ดีด้วย
ไอ้ตัวปัญหา สาเหตุเกลียดนะไอ้เศษ เนื้อก่อน เดี๋ยวจะตัดมะเขือไม่เหลือให้ใคร ไม่รอสาวไทยอุทร
บอกกัน ตบผิดไปครับต้องตบอีนู่น
อ๋อตกผิดใช่ไหม
ตบผิด
ผู้หญิงอย่างมึงตกไม่ได้ต้องต่อย
ผิดอีกแล้ว
ฮะ
ผิดอีกแล้ว
ว่าไม่
มีสู้
แม่เหลือเกินที่หายต่อยกันเลย ของท่าน
ไม่อะไรกันสิ
จะอะไรอีกล่ะ
ทำไม
มองที่จะรู้ ว่าอีบ้านนอกคนนี้ มันมาได้ยังไงไปข้าง
พิมพ์ใจ คือหนึ่งในสตรี ที่ข้าจะอุปโลกนางให้เป็นเอกอัครมเหสีในอนาคต
และหม่อมฉันล่ะไปคะ หม่อมฉันต้องข้ามน้ำข้ามทะเล ทนแดดทนฝนทนร้อนทนหนาว
พูดคำเดียวนะ วันนั้นถ้าไม่ถีบตกทะเลไปก็บุญหัวนักหนาแล้ว
จริงๆเหรอ
หยอกหยอก นี่
มันหมายความว่าอย่างไรเพคะ
กันซี เจ้าเป็นฝ่ายน้อย เป็นแค่นางเฉลย หรือเรียกง่ายๆว่าเฉลยศักดิ์เรารับมาก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างแผ่นดินอังวะ กับแผ่นดินของข้าพเจ้ากฤษดา ถ้าวันใด เธอสร้างปัญหาขึ้นมาอีก ฉันจะเฉดหัวเธอ กลับสู่แผ่นดินอังวะ แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
เจ๊ ถ้าหนูจะเอาแบบนี้มั่งหนูส่งวันเท่าไหร่อ่ะ
สองดอก
กูไม่มีคนมาขอกูอ่ะกูก็อยากได้มั่ง
ไปเนี่ยลงไปเลยนะ
ใครอ่ะ
นายหญิงกำลังควักให้แล้วเร็วๆพี่โต
เพราะ คุณนายหญิงมา
ไปเร็วๆลงตรงนี้เลยโดดตรงนี้
จริงเปล่า
เออ
โรงละครได้สิ
เพื่อเงินแล้วทำได้ทุกอย่างเนาะ
ทำได้หมดนั่นแหละ
เออ
แม่ให้ทีเดียวเลยนะแม่เดี๋ยวเพื่อวันจริงหนูแม่ไปก็ไม่ได้
<laughs> เขาเป็นคนตายยากเนาะ
กราบขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่สาวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะตายมาพักหนึ่งก็ไม่ตายคนคนนี้
ขอบคุณค่ะแม่
ยมบาลไม่ชอบ
ขอบคุณสวยจริงไหมคะแม่ทำไมสวยให้ร้อยเดียวอะแม่ ทำไมเสียก็แม่พัน
แม่แป๊วขอบคุณแม่แป๊ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แต้วนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ติ่งนะครับขอบคุณพี่ตู่
เขาเป็นลิเกคนเดียวที่รถเสียบ่อยมาก มาพี่โอนะ
เรื่องของกู
ลิเกเล่นกันไม่ขึ้น
เมื่อกี้ขึ้นลงทางไหนขึ้นทางนั้นสิ
จริงเปล่า
ลิเกมันต้องทำแบบนั้น
ให้ผมช่วยไหม
ช่วยหน่อยพี่ขึ้นไม่ไหว
ไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เกี่ยว
<laughs> ขยันจริง
โอ๊ย ให้เกียรติช่อดอกไม้กูหน่อย
คมคายรถสุคน ไม่น่าชื่อเดียวกับกูเลย
และเสือกเสียงแหบเหมือนกูอีก เรียนแบบชื่อกูก็พอควรแล้ว หายปีหน้าไอ้เบิร์ดเป็นกระเทยเรียนแม่งเต็มตัวไปเลย
เขาเป็นผู้ชาย
อะไร
เป็นผู้ชาย
ตั้งเกณฑ์อายุไปแล้วตอนนี้22
22ปากยังมึงจะอยู่ถึง24ป่ะ
เดี๋ยว อายุ35ถ้าไม่มีเมียนะเดี๋ยวมีผัวเลย
ฮะ ตายแล้วกู
ทำไม
ทำไม ต้องกลับไปชักแล้ว
<laughs> ชักอะไร
อะไร ซื้อว่าวมาเล่น
อ๋อ
ของท่าน
รุ่นแกเลิกเถอะผมขอร้อง เลิกเล่นลิเกนอนอยู่บ้านไปนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าเธอสร้างปัญหาอีกฉันจะเฉดหัวเธอกลับสู่อังวานคร แล้วอังวานครก็จะลากเป็นหน้ากองด้วยมือฉัน ยังอีก อุ๊บ คนอย่างแกนี่ฉันไม่เลี้ยงไว้เนี่ย หลายโรคเหลือเกิน เป็นจริง โรคนู้นโรคนี้เดี๋ยวป่วยนู่นป่วยนี่ดูประสิทธิ์เนี่ย ที่เอาประสิทธิ์เนี่ยเป็นถึงข้าราชการดูแลรั้ววัง
<laughs>
ยังอีก อึ๊บ อมมือแรงเลยอึ๊บ